แล้ววันที่กิ๊บกิ๊บเนี่ยเจ็ดสิบใบใบเท่าไหร่ไล่เอา
ป๊า
แล้วแล้วแล้วก็มาถึงสามตัวตรงจักบาทบ่ปาก
ดโถ ๆ ๆ ๆ
มาถึงเลขวิ่งแค่แค่เลขวิ่งหากับสามมันก็เหลืออันค่าซื้อลอตเตอรี่แล้วเลย
จ้ะ
ครับ
มันดีใจนะมันถือคนครอบครัวละสามแสนหมดเลยเขาถือ
ป๊า
โอ้
ดโถ
โอ้ยเขาสนุกส่งเงินเมียบ้านเขายังว่า
โอ้
ขนาดไปคืนเงินนั่นเขาเบิกล่วงหน้าคนละแสนละแสน มันมาถือเลขสามแสนบาทนี่
ครับ
เขาว่าว่าหาสิบไร่แล้วเขากันแต่ว่ามันก็อยากได้เพิ่มอยู่แหละยังยังให้หน่อยกันได้เจ็ดสิบไร่ก็เหมาะพอดีเลยนะ
อืม
อือฮึ
เขาว่าที่ เขาว่าที่สองแปลงเขาจะขายร่วมกันเลยเขาบอกกัน
อืม เขาขายจักบาทล่ะพ่อ
มัน มันก็สิหลายล้านอยู่นะ
โอ
อื้ ม จั่งใดก็เมตตาทางช่องแหน่เด้อว่า
ส่งข่าวในอยเด้อพ่อ
เออแฮ่งย้านตกข่าว
ซื้อซื้อเลขงวดเดียวทุกตัวก็คือเงินค่าทีเราอยากได้เนาะ
โอ๊ย
โอ้งวดเดียวเลยนะพ่อเนาะ
เบิกทรัพย์อยากล้อมรั้วแรงหลายเดี๋ยวนี้นะ
ว่า
ซื้อนำซะแล้วก็แล้วสามตัวว่าหั้นเนาะ
อืม
ไอ้พวกบอกยังมาเนาะคิดยังเนาะ
ก็คือซื้อที่จะปลูกทุเรียนเลยใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
แม่นโครงการมิตรทุเรียนล้วนๆเลยไอ้พวกกันพวกยางพวกเหยียงยังมาใกล้พอเยี่ยมหูเล็บตาน้ำ
ก็คือจะมา
บ่มีไผบ่บ่เห็นไผรวยให้ปลูกยาง
อืม
เออหนึ่งหนึ่งปลูกยางสองปลูกมะม่วงบ่เห็นผู้ใดรวย
อืม ต้องปลูก ปลูกทุเรียนบ่พ่อ
โอแค่เลยปลูกทุเรียนก็ปลูกพันธุ์ดัง ๆ เลยอย่าปลูกพันธุ์พันธุ์บ่ขับราคาบ่ดีต้องปลูก
อืม
ราคาดี
คือ ของพ่อเลขพ่อบ่ทันได้ปล่อยจักโตเด้อค่ะ
ยังครับเป็นข่าวปลอมนะครับผม
อืม
ปาดตัวนั่นน่ะขนาดขนาดว่าได้ปล่อยหวยให้ยังปลอมมาแล้วเนาะแต่ธรรมดาล่ะธรรมดาเขาเจ้าก็สิก็อยากได้คอนเทนต์น่ะมั้ง
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องได้ฟังจากเสียงพ่อนะพ่อเนาะ
เออ แม่นครับประกาศไปตามสายเลยถ้าได้ยินเสียงนั่นคือของจริง
ครับ
คันบ่ยินคันคันบ่ยินเสียงคันที่ว่ามาแล้วเลยพ่อใหญ่เสียงย่องปล่อยมาแล้วเด้อเยี่ยมๆมาแล้วอันนั้นมันเสียงเขาเจ้าเว้าอันนั้นเขาเจ้าปล่อย
อืม
แต่คันคันเสียงจากปากจังแม่นพ่อใหญ่เสียงย่องปล่อย
อื
นั่นคือของจริง
ม ครับผม เซียนระยอง
แต่เลขเลขพ่อใหญ่เสียงย่องไปบ่ได้ว่าหลายหาง หางเดียวโคโลออกซ้ำ
อืม
อื
เออจำนั่นละ
หางเดียวโคโลออกซ้ำหางเดียว
ครับ
หางเดียวโคโลได้เนาะพ่อ
แต่สั้นสาวเนี่ยที่ว่าไปลงซองไหนซองไหนเตรียมถุงคุยใส่เงินไว้บ่ลูก
ออกซ้ำ โอ
โอ
คุณพี่หน้า
้
้
ก็คุณพ่อเลยล่ะ
เลขซองละแสน
ส่วนคุณพ่อ หน้าว่าเรื่อยๆเลย
จ้า โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะบาดอยากดึงลอตเตอรี่ละดิ
<laughs> เดี๋ยวรอวันที่หกนะครับ เดี๋ยว
จ้า
นะครับ เดี๋ยวจะไปหาคุณพ่ออยู่ อืม
ค่ะ รอก่อนเนาะ FC ตอนนี้เป็นข่าวลืออยู่ยังไม่ปล่อยนะคะ
เดี๋ยวเตรียมเตรียมผ้าเข้ามาเตรียมผ้า เตรียมผ้าเข้ามาไปเลยเด้อทางยังเลย
อืม
เออ
วันที่ห้าวันที่หกนะพ่อเนาะก็คือยังยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันไหนนะพ่อเนาะแต่วันที่ห้าเนี่ยยังอยู่อุบลอยู่
ที่เนี่ยวันที่หาอยู่บนน่ะ
ครับ น่าจะเช้าวันที่หกแหละผมว่านะลอตเตอรี่มันต้องขายตอนเช้าขึ้นไปนะพ่อเนาะ
แม่นสามสองสามโมงพุ่นน่ะ
แม่น
อำเภอวังสะพุงเหรอครับพ่อ
แม่น
อืม
พี่น้องเป็นอีปัวอยู่หันเพิ่นขายอยู่เหรอ
ผู้ใดไปก็ไปหาคน
โอ้เอาจะได้ตามนะ
โอ้ยก็ แท็กซี่ที่มา
อื
จับ
ม
มาจับลอตเตอรี่ให้เขาเจ้าก็ถือบ่หน่อยล่ะ
อืม
พอถือจังเลยเลขโครงการไปหาดสามศูนย์บ่แย่งเนาะ
ครับ
ไอ้ยังว่าตรวจกลุ่มใหญ่ๆนี่กลุ่มกลุ่มใหญ่ๆมันมีหาสามศูนย์กับหกสามศูนย์นั่นน่ะ
อืม
มันดันหกสามศูนย์มาถือแล้วมันที่สี่ยังนั่นน่ะเนี่ย
ครับ
เนี่ยขันไป
ค่ะ
ขันมันไปสู่กันถือกองกองกันเจ็ดศูนย์สามแพงดีครับนั่นร้อยใบเลยนั่นน่ะ
โอ้ ถ้าเกิดออกเจ็ดศูนย์สามนี่คือได้หลายเลยใช่ไหมพ่อ
ว้ายสุดใหญ่เลยอ่ะสุดลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งสุดใหญ่สุดเต็มเลยอะเนาะ
โอ้ เฉพาะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคือห้าล้านกว่าบาท
ห้าล้านสองเนี่ย
โอ้พาติโดคันยามถึกนี่ได้เอาถุงปุ๋ยใส่เลยบ่จ้า
อืม เออ แต่แต่ปานนั้นถามว่าขาดทุนมีแต่ได้กำไรเลยนะ
อืม
ไล่เอาตัวไล่เอาอันไล่เอาอันอันถือแล้วมันที่คิดคิดเนี่ยเจ็ดสิบใบใบเท่าไหร่ไล่เอา
ห้าล้าน ป๊าดโตๆๆ
แล้วแล้วแล้วก็มาถือสามตัวตรงจักบาทบ่ปากมาถือเลขวิ่งแค่แค่เลขวิ่งหากับสามมันก็เหลืออันค่าซื้อลอตเตอรี่แล้วเลย
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาคำทำนี่แหละ
อืม
แต่มาสองตัวอีกบาทนี่
ค่ะ สองตัวนี่ โอ้ยแฮ่งเบิ่งง่ายเนาะค่ะเนาะเบิ่งแต่ท้ายมัน
เออโอ้ยมันก็ซื้ออะไรศูนย์สามบริกรรมซ้ำแม่นบ่หัน
จ้า
ครับพ่อ
เพียงว่าแต่ลูกน้องอีจันนี่บอกมันปิดปิดเลยบ่ให้บ่ให้ไปใส่มาใส่มัน มันดีใจนะมันถือคนครอบครัวละสามแสนหมดเลยเขาถือ
ป๊า
โอ้
ดโธ่
อันบ่ได้มาซื้อนี่เนี่ยล่ำบ่บอกสามโตขาดขาดเลยพวกเขา
โห
คน คนเขาเจ้าคนลาวเนาะเขาเจ้าอยากรวยเนาะ
ครับผม ครอบครัวละสามแสนเลยเหรอพ่อห้าศูนย์สามเมื่อกี้
ครอบครัวละสามแสนเนี่ยโอ้ยเขาสนุกส่งเงินเมียบ้านเขายังว่า
โอ้
อื
เป็นบุญเป็น
ม
ขนาดขนาดไปคืนขนาดไปคืนเงินนั่นเขาเบิกล่วงหน้าคนละแสนละแสน
วาสนานะพ่อเนาะ
มันมาถือเลขสามแสนบาทเนี่ย
ครับ
เขาเขาที่ว่าเดี๋ยวที่ใส่นี่อันคุณพ่อพ่อจะพ่อใส่กูใส่ทุกติดนี่ก็แม่นะบอกเอาเงินไปตรงบ้านของซองแล้วถือรถบอก
อืม
มันก็เป็นถือตัวคุณมันที่ตั้งหาหาองค์หาโตที่ก่อนนั้นลอตเตอรี่ติงอยู่ตัวจังว่า
อ
เบ้า
ื
คือเบ้าเรียนเนี่ย
ม
เออ
คักแท้
ก็สังเกตอยู่ใน
สะออนเนาะ
ไปเบ้าอยู่ในคลิปใดคลิปใดนั่นคลิปบ่บอกก็ก็เบ้าเลยล่ะ
ครับผม
จ้าๆ แม่นตีนยอก
เนี่ย
ๆ ๆ อยู่ล้นว่ามื้อนั้นน่ะ
นั่นเลยคลิปคลิปมหาคลิปอันเออคลิปทั้งเงินเสี้ยนน้อย มันคือคนเฮ็ดเอานี่เนาะ
ครับผม แบบ
มันมันมันบ่ได้กองน้อยเลยล่ะกองเลขกันเนี่ยก็ว่ามันนั่นตั้งโทรศัพท์ได้หมดแล้วเนาะความสูงของมันเนาะ
โว้โห
มันสิติงได้เอา
ดิ้น ติงติงอยู่กองเดียวนั่นแหละครับพ่อ
ถ้า มันเห็นติงอยู่กองเดียวน่ะมันจะเหลือเสียกับบทบาดมาเว้าน้ำซองบาดเอาบอกเลขตัวหน้าเอาเก้าไปหมดเลย
ครับ
แปดศูนย์ห้าศูนย์สามนั่นเนี่ย
อื
ผู้เขาเจ้าตัดเลนเก้ากับแปดนั่นไปซื้อเลขกลางถือมันบ่ล่ะ
ม ครับ
อืม
อันบ่เว้าเรียนนี่ล่ะ
โอ้
มาตัดท้ายก็ศึกษาตัวตรงซ้ำบัด
ครับผม
เขาเว้ากันแบบนั้น
โอ
อ้ืม
อยู่ทุกคลิปเลย
ครับ
ค่ะ ๆ
วันวันที่ห้านะครับ FC
เออคลิปคลิปเสียงเอ่อคลิปเสียงน้อย เพราะว่าคุณพ่อสิสิไปแบบ ไปทุกช่องเลยนะ
ครับผม
สิไปไปบอกทุกช่องเลย
โอ้เพื่อไอ้แบ่งปัน FC นะพ่อเนาะ
งาน
ครับผม
เออแต่ว่าคุณพ่อสิสิบ่อยู่เป็นหลักแรง
ครับครับ
ค่ะ
ทุกดีดีเหมือนกันพ่อจะได้รู้จักกันนะพ่อเนาะ
ดีเนาะพ่อเนาะค่ะ FC ก็สิได้โชคได้ลาภไปนำ
ใช่
เอา มันก็ถือทุกคนเลยละบาดนี้
แม่นครับพ่อถูกทุกช่องเลยพ่อ
จ้า
เออ
ว่าอืมลางเที่ยเพิ่นก็เสียเงินไปหลายเนาะ
จังกลุ่ม เออจังกลุ่มของอัน
รวย
หก
เออบาดนี้
<laughs> หลายช่อง
เอฟซีเอฟซีเบิ่งเบิ่งอยู่ในช่องนั้นบ่มีจักแสนบาทนั่น
ครับผม
จ้า
ที่บ่ถือบ่ล่ะถามทำนั่นแหละ
โอ้ยถูกกันท่าทางจะถูกหลายเลยละพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้บาทนี่ช่องอื่นบาทเนี่ย
อืม
เจอครับเลยเนาะ
โอ้ได้บุญใหญ่เลยครับพ่อ
สา ธุอืมตอนนี้
แต่ท่านก็สิแต่ท่านก็สิ
FC ถามหาแต่พ่อตอนนี้ดังหลาย
อ่า ถามหาแต่คุณพ่ออย่างเดียวเลย
มัน บ่ดังยังไงมันถือถือทุกช่องเนาะ
ตรงๆนะ
ครับ
ช่องนี้ก็ถือช่องนี้ก็ถือเนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
บ่แม่นบ่แม่นเป็นเป็นยี่สิบช่องถึงบ่
โอ้หลายครับพ่อครับ
อู้ ดังทั่วประเทศเลยล่ะจ้า
เออ ไม่
ขอให้มาจริงๆสามตัวอีกเด้อพ่องวดนี้
แล้วซุ่มซ่องน้อยๆแบบใดล่ะเลขหาศูนย์สามเจ้าสิพูดแบบใดมันบ่มีหยังมาพามันเนาะ
FC เขาสิทำบุญนำ
ครับ
ซื้อแบบใดก็ซื้อแบบนั้นน่ะ
อืม
แต่ยังมาแต่ท่านคนงานเขาสิถือสามแสนบ่เนาะ
ครับ โอ้
ขนาดคนงานเลยนี่เนาะผู้อยู่ใกล้ตัวนี่คือสิรวยเบิดเนาะพ่อเนาะ
แต่คนงาน คนงานสามแสนไอ้คนงานนั่นหกหกครอบครัวนั่นถือถือครอบครัวละสามแสนเลยเว้ย
อืมถือคักนะพ่อเนาะ
อืม
เออ
โอ้ยขนลุกเลย
แต่ปานนี้ยังแต่ปานนี้ยังบ่ทันได้ตรวจลอตเตอรี่ยังลอตเตอรี่ยังมัดครับเป็นปุ๋ยเลย
กระสอบหนึ่งเลยว่ะจ้า
ก็ก็คือว่าแล้วก็คิดเอาตัวเงินหาล้านสองเนาะ
ยอดอีหลีโอ้ยอย่าลืมเบิกทรัพย์ด้วยคุณพ่อ
ครับ อืม ก็พิมพ์รอไว้นะครับ เนาะคือวันที่ห้าคุณพ่อจะมาอุบลมาซื้อที่นะครับ
แม่น
แล้วก็จะเลยมาเมืองเลยเลยนะครับ
ค่ะ
ให้เตรียมพระขมาพระอะไรนะพระขมา
ป้าเข้ามาผูก
พันแอลไว้เหรอครับพ่อ
พันแอวไว้สิได้ฮู้ว่าเป็น FC พ่อบ่
เพิ่น เพิ่นสิปลูกแก้วคือสสนี่แหละ
เออ
ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับผม
แล้วว่างั้นได้ผ้าไหมสามผืนธรรมดารวมแล้วเป็นเก้าผืนนี่มั้ย
โอ
เอ้ อ FC เอาไปต้อนบ่จ้า
เออ เพิ่นที่เอาไปต้อน
อื
เพิ่นเคยสิเรียกน้ำเด้อ
ม
อืม
เพิ่นติดตามน้ำคือตามงวดงวดที่สี่ว่างั้นปล่อยบ่ว่าแหละ
ครับ
พอไปว่างั้นเพิ่นยังให้ให้ให้นอนน้ำบ่บ่นอนหรอกครับเพิ่นเฝ้าอ่ะ
โอ
อืม้ บ่มีไผบ่รู้จักเนาะจ้าชั่วโมงนี้ คือย้ำว่าเลขยังไม่ได้หลุดเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเลข
วิ่งก็ยังไม่ได้ปล่อย
ครับ คือแจ้งข่าวคุณพ่อนะครับ จะมามาอ่าอุบลนะครับ วันที่วันที่ห้า
แต่ เออ แต่ว่าพ่อเราสิไหว้ก่อนเนาะจ้าเนาะบวงสรวงก่อนเนาะจ้า
ครับ
อืมแม่นสายหลุดหรอบ่
เอ้าพ่อ หายไปไหนแล้วพ่อครับเป็นข่าวลือครับเป็นข่าวลือ
เออเป็นข่าวลือเนาะที่ว่าอะไรนะเลขวิ่งยังไม่ปล่อยเลยเนาะ
ว่า เลขวิ่งยังไม่ปล่อยครับที่ว่าวิ่งเจ็ดเนี่ยไม่ใช่นะครับ ผมต้องรอคุณพ่ออีกทีนึงต้องได้ยินจากเสียงคุณพ่อนะครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้คุณพ่อมาแจ้งข่าวนะครับ วันที่ห้าจะมาที่อุบลนะครับ ส่วนวันที่น่าจะเป็นเช้าวันที่หกเนาะวังสะพุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ FC พิมพ์รอไว้เหมือนเดิมนะคะ
อ่ะ FC พิมพ์รอไว้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับผม
ค่ะจะบ่ให้พลาดได้อเดี๋ยวตามให้ทุกมื้อเลย
ครับผมเอายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ